ในนามผู้ปกครองของนักเรียนก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่มี โครงการรักษาศีลห้า ให้เด็กๆรู้จักการนั่งสมาธิ การสวดมนต์ ก็คือจากที่ลูกไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยสวดมนต์ เด็กๆก็มีการนั่งสวดมนต์และ นั่งสมาธิ ให้ลูกๆได้รู้จักว่าการนั่งสมาธิเป็นยังไง แล้วก็ลูกก็ใจเย็นขึ้น พูดเพราะขึ้น แล้วก็รู้จักบำเพ็ญกุศล ช่วยเหลือคนอื่น จากที่ไม่เคยช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือคนอื่น คุณลุงคุณยาย ที่บ้าน และก็รู้จักทำความสะอาดบ้าน ล้างน้ำ ล้างห้องน้ำ ล้างถ้วย ล้างชาม ช่วยพ่อช่วยแม่ แล้วก็ทำบุญกับเพื่อนๆ แล้วก็เวลาไปบ้านเพื่อนก็รู้จักบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าไปบ้านเพื่อนนะคะ แต่ก่อนไม่เคยบอก ตั้งแต่มีโครงการรักษาศีลห้ามา ลูกๆก็เปลี่ยนนิสัยเยอะ ก็ขอขอบคุณคุณครู โรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่ 194 ที่มีโครงการ รักษาศีลห้าขึ้นมานะคะ ขอบคุณค่ะ